นนี่พี่ฝนมานั่งรอนะฮะเดี๋ยวพี่ฝนจะขับรถคันสีเหลืองแทนนะฮะวันนี้พี่พัทไม่อยู่นะฮะอาหลุงจันทก็มานั่งรออยู่นะฮะนถนนนี่เละเทะนะฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกอย่างหนักมากทั้งฟ้าทั้งฝนทั้งลมจริงๆเมื่อวานนี้ปูนี่หมดนี่ รถเข็นลบก่อนแล้วรถเข็นลบหน่อยลบเป็นยหลังไปนิดนหนึ่งออใจมากใจมากนั่นแหละเอานั่งเลยลูกนั่งเลยแี่น้องๆกู้ภยัยนะฮะขอบคุณน้องๆนะฮะกู้ภยัยไม่ไม่ไม,ม่ขวางไม่ขวางยาวนี้ได้ยาว ก็ขอขอบคุณนะฮะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับผู้ใหญ่บ้านกำนันแล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับจากมูลนิธินะครับต่างๆสมาคมต่างๆที่มาอำนวยความสะดวกนะฮะมาเดินเป็นลูกศิษย์ให้กับหลวงตาบุญชื่นนะครับไม่ไว่าจะเป็นมูลนิธิปราสาทบุญยสถานหรือว่าหน่วยกู้ภัยพิศนุโลกนะครับแล้วก็หน่วยกู้ภัยบุรพานะครับ แล้ววันนี้ก็ยังมีเป็นนะครับของหน่วยกู้ภัยจังหวัดเลยนะครับผู้ชื่ยกคู้ภัยจังหวัดเลยเขามารอรับกันเลยนะฮะัถในขบวนไปแล้วครับรถในขบวนฮะนำไปสองประมาณร้อยร้อยห้าสิบเมตรร้อยเมตรนะครับพี่ ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ไหวตัวทันนะฮะวิ่งเข้าไปในอำเภอขาตการนะฮะไปหาซื้อซิมระบบทูมานะฮะเนื่องจากว่าในพื้นที่บริเวณนี้นี่ดีแท็ก,กับเอเอสนะฮะที่ใช้อยู่เนี่ยสัญญาณเนี่ยไม่มีสักเม็ดหนึ่งเลยนะฮะ,ะต้องไปเอาทูมาสรุปแล้วต้องใช้สามระบบกันเลยนะฮะบางพื้นที่ก็มีสัญญาณบางค่ายก็ไม่มีสัญญาณน,นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะฮะ อะยกประเคียนสองมือเลยครับยกประเคียนสองมือเลยยกประเคียนสองมือนะฮะวันนี้เราก็จะใช้ถนนหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่สามนะครับมุ่งหน้าสู่ เขตอำเภอเมืองชาติการจน์ังหวัดพิษณุโลกใครที่อยู่ภายในเส้นทางก็สามารถที่จะมารอกลับไหว้ขอพรขวาครับหลวงปู่ที่ม,มนฑขวา นี่ก็มาจอดรถนะฮะอ่าในในในขันอะไรครับพี่ในขันอะไรไ,ไ,ไม่ได้ครับไม่ได้แล้วครับ,รบข้าว่อ่าสาธุครับมาเนี่ฮะขนมนมเนยนะฮะน้ำดื่มนมมีครบหมดเลยนะฮะ แล้วบอกว่าวันนี้นี่พระอาทิตยพึ่งจะขึ้นกันนะฮะจะดีจริงๆนะฮะไม่ร้อนมากนะ,ะปกติเนี่ยแดดจะออกจ้าเลยตอนนี้นี่ครับเพิ่งเริ่มขึ้นนะฮะเมฆพึ่งเปิดนะครับก็เมฆพึ่งเปิด แล้วช่วงนี้นี่ก็อยู่ในช่วงป่าเขานะฮะใช้คํานี้ได้หรือเปล่าเพราะว่าไม่ค่อยมีบ้านคนนะฮะเจะหลวงตาท่านก็จะเดินนะครับไวนิดนึงปกติท่านก็เดินไวยอยู่แล้วนะฮะ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกคนนะครที่ติดตามรับชม a c e b o o k ไลฟ์ของเพจท,ทั่วไทยนิวนะฮะหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีฮะวันอังคารที่สิบสาเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ขณะนี้หลกตาบุญชื่นนะครับท่านกําลังเริ่มเดินออกทุง่งดกฮะก็เดินออกจากสาราของวัดศรีปรทุมทองนะครับมุ่งหน้าสู่ถนนหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่สามมุ่งหน้าเขต อำเภอเมืองจังหวัดขาตะการหมวกถอดหมวกได้พี่พี่ครับถอดหมวกด้วยถอดหมวกด้วยหมวกหมวกไม่ได้ยินนะก็มีพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดวัดสีปฐุมทองท่านก็เดินมานะครับเดี๋ยวจะไปส่งหลวงตาบุญชื่นนะครับอสวัสดีแม่ขาวแหมนึกว่าใครมานั่งส้มอยู่นี่นะฮะอืมอ่าเนาะตาเกบข้าปูวาชนะข้าวปูที่หยีกเลยค่ะอ่าค่ะสาธุค่ะ นะคะหลวงตาเจอคนท้องนะฮะอืมให้น้ำให้เสียงของที่มันเป็นอุดมสมบูรณ์ให้กับเด็กในท้องนะคะนี่คือความเมตตาของหลวงตาเจอผู้ป่วยเจอผู้พิการนะคะเด็กเล็กนอกจากนั้นท่านจะฝากทฝ่ายปกครองทำ่ายอัลอริเอาไว้เอาสิ่งของไว้มอบให้นะคะโดยเฉพาะถ้าถึงวัดไหนก็จะออกรงพานนะคะนำขึ้นรงพานหมดนี่คือเป็นการให้พาน ที่หลวงตาปรารถนาว่าสามข้อต้องทำือการให้ธานรักษาศีลและภา,าวนาในโอกาสานีน้นะคะคณะผู้ติดตามของหลวงตาเป็นที่ประยุทธ์และเล่าจิตของหลวงตาน่าต้องบอกว่าวันนี้นี่นะฮะฟ้าครึ้มครึมนิดนิด,น,ดนะฮะแหมแดดนี่ยังไม่น่าจะมีนะครับรก็น่าจะเดินกันแบบไม่เหนื่อยแหมก็โชคดีจริงๆนะฮะผมก็อยากให้บรรยากาศเป็นแบบนี้ตลอดทั้งวันนะฮะหลวงตาท่านจะได้เดินไม่ต้องร้อนไม่ต้องเหนื่อยมาก อย่านำปัจจัยถวายนะครับอ่าวางโทรศัพท์เลยพนมมือเลยครับท้องไหมท้องไหมไม่ท้องนะโอเคใส่ชุดเหมือนคนท้องหลวงตาท่านก็ถามนะครับว่าท้องไหมก็ต,มต้องบอกเลยว่าวันนี้นี่นะฮะ คณะศรัทธานเนี่ยมารอนะครับกรับไหว้นะครับนําสิ่งของต่างๆมาถวายให้กับหลวงตาบุญชื่นนะครับตั้งแต่บันไดศาลามาจนถึงนู่นฮะถนนเลยติดตามนะคะติดตามทุกท่านค่ะขอกร,ระดาษามที่ที่สุนทรยาขอจมูกอาหารตรงน,นี้น,นะคะนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะบริเวณ ถนนทางเข้าวัดศรีปทุมทองนอำเภอว,วัดโบสจังหวัดพิษณุโลกนําดอกบัวนะฮะมาถวายพระแมเป็นแบบอย่างที่ดีนะฮะมีดอกไม้ทุกเทียนมีน้ำดื่มขนมนม,นมเนยต่างๆน่ายกเลยครับ จะสังเกตเห็นว่าหลวงตาบุญชื่นท่านก็สวมใส่หน้ากากอนามัยนะฮะต้องบอกว่าตามเส้นทางเนี่ยนะฮะท่านก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยเช่นกันอาถอดหมวกได้ครับถอดหมวกด้วยน,นี่พี่ฝนมานั่งรอนะฮะเดี๋ยวพี่ฝนจะขับรถคันสีเหลืองแทนนะฮะวันนี้พี่พัทไม่อยู่นะฮะ อาหลุงจันก็มานั่งรออยู่นะฮะถนนนี่เละเทะนะฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกอย่างหนักมากทั้งฟ้าทั้งฝนทั้งลมจริงๆเมื่อวานนี้ปู่นี่หมดนี่รถเข็นรถเข็นหลบก่อนแล้วรถเข็นหลบหน่อยหลบไปใช้หลังไปนิดนึงเออ ใจมากใจมากนั่นแหละเอานั่งเลยลูกนั่งเลยนี่น้องๆกู้ภัยนะฮะก็ขอบคุณน้องๆน,นะฮะกู้ภัยไม่ไม่ไม่ขวางไม่ขวางแนว,วนี้ได้แนวนก็นขอขอบคุณนะฮะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับผู้ใหญ่บ้านกำนัน แล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับจากมูล,ลนิธินะครับต่างๆสมาคมต่างๆที่มาอำนวยความสะดวกนะฮะมาเดินเป็นลูกศิษย์ให้กับหลวงตาบุญชื่นนะครับไม่ไว่าจะเป็นมูล,ลนิธิประสาทบุญยสถานหรือว่าหน่วยกู้ภัยพิศนุโลกนะครับแล้วก็หน่วยกู้ภัยบุรพานะครับแล้ววันนี้ก็ยังมีเป็นนะครับของหน่วยกู้ภัย จังหวัดเลยนะครับผู้เชี่ยวผู้พัยจังหวัดเลยแหมก็มารอรับกันเลยนะฮะขอในขบวนไปแล้วครับรถในขบวนฮะนำไปสองประมาณร้อยร้อยห้าสิบเมตรร้อยเมตรนะครับพีมม่วันมันเหม็นอ๋อ อย่าอย่า,อย,าอย่าจับบาดอย่าจับย่ามท่านนะครับเวลาท่านท่านเดิเพราะท่านปักเข็ยนไแล่นนะมีของเลยตาท่านก็สวมใส่หน้ากากอนามัย วันนี้ใส่เอ็เก้าห้ากันด้วยนะฮะก็จะหายใจลำบากนิดนึงนะครับที่กะเอันกะแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์วยหน้าแอลกอฮอล์หลวงปู่แอ,กอลกอฮอล์ไว้ฉีดนะครับพกใสยามมีใช่ไหมครับหมอ ก็เราก็เตรียมสเปรร์แอลกอฮอล์นะฮะไว้ให้โอกตานะครับท่านคอยฉีดไม้รับประเคียนด้วยนะครับเวลาท่านเคาะให้พรนะครับสวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะครับผ่านทาง Facebook ไลฟ์ของเพจทั่วไทยนิวรวมถึงนะครับเพจอื่นๆนะครับที่นำสัญญาณของเราไปออกอากาศกันอย่างฟรีๆหลายท่านก็ดูดสัญญาณไปลงช่อง YouTube นะครับก็ไม่ได้ห่วงห้ามกันนะฮะสามารถที่จะดึงไปได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเราบริการฟรีก็เส้นทางด้านหน้านะครับก็สามารถนั่งรอกันได้เราใช้ถนนหลวงหมายเลขหนึ่งหึงสีสามมุ่งหน้าอำเภอชาติการนะฮะ เน้นย้ำให้สมใส่หน้ากากอนามัยทุกคนนะฮะแล้วก็อย่าน,นํานปัจจัยนะครับอย่านำลอตเตอรี่กระเป๋าถือกระเป๋าเงินเนี่ยครับอย่านํามาถวายท่านแล้วก็อย่านําเสื้อที่มีตาสัญ,ญลักษณ์ตาแผ่นดินทรงชาตินะครับมาวางให้ท่านเหยียบย่า ยกสองมือเลยครับคุณชือยกสองมือประเคนเลยถ้ายกไม่ไหวจับต่อครับจับเอาสองมืออ่าสาธุยกสองมือแล้วครับถ้ายกได้ยกนะครับยกไม่ไหวก็วางไว้จับสองมือนะครับเสื้อมีซิปไหมมีซิปไหมเอาซิปลบอ่าเดี๋ยวท่านระเหยียบท่านขัเหยียบอ่าโอเคครับยกได้ยกเลยนะครับยกได้ยกเลย อือเอาไปเดินแจกเลยไปลุงลุงแจกหน้ากากแล้วบอกด้วยอย่านำปัจจัยถวายน่ก็ฮะให้คุณตานะฮะที่เป็นเิตอาสานะครับเดินนำหน้านะครับไปแจกหน้ากากอนามัยใครที่ไม่มีหน้ากากอนามัยนะฮะเดี๋ยวเราก็จะมีแจกกันเพราะว่าหลายคนก็นำถ้ากากอนามัยมาถวายให้กับหลวงตานะฮะ หลวงตาท่านก็นเมตตาแล้วก็เดี๋ยวให้คนเนี่ยเดินแจก สวัสดีนะฮะสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมผ่านทางเฟซบุ๊กไลน์ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ ต้องบอกว่าเมื่อวานี้ไวตัวทันนะฮะวิ่งเข้าไปในอำเภอขาตาการนะฮะไปหาซื้อซิมระบบทูมานะฮะเนื่องจากว่าในพื้นที่บริเวณนี้นี่ดีแท็ก,กับ a อเอนะะที่ใช้อยู่เนี่ยสัญญาณเนี่ยไม่มีสักเม็ดหนึ่งเลยนะฮะ,ะต้องไปเอาทูมาสรุปแล้วต้องใช้สามระบบกันเลยนะฮะบางพื้นที่ก็มีสัญญาณบางค่ายก็ไม่มีสัญญาณน,นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะฮะ อะยกประเคียนสองมือเลยครับยกประเคียนสองมือเลยยกประเคเยียนสองมือนะฮะวันนี้เราก็จะใช้ถนนหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่สามนะครับมุ่งหน้าสู่ เขตอำเภอเมืองชาติการจังหวัดพิษณุโลกใครที่อยู่ภายในเส้นทางก็สามารถที่จะมารอกลับไหว้ขอพรขวาครับหลวงปู่ทิมนขวา อันนี้ก็มาจอดรถนะฮะอ่าในในในขันอะไรครับพี่ในขันอะไรไ,ไ,ไม่ได้ครับไม่ได้แล้วครับข้าวน่อาสาธุครับมาเนี่ฮะขนมนมเนยนะฮะน้ำดื่มนมนมีครบหมดเลยนะฮะ แล้วบอกว่าวันนี้นี่พระาทิตย์พึ่งจะขึ้นกันนะฮะจะดีจริงๆนะฮะไม่ร้อนมากนะฮะปกตเนี่แดดจะออกจ้าเลยตอนนี้นี่ครับเพิ่งเริ่มขึ้นนะฮะเมฆพึ่งเปิดนะครับก็เมฆพึ่งเปิด บังเราอยู่ไหนอะังอ่ะบังข้าหน้าใช่ไหมน่ะแล้วช่วงนี้นี่ก็อยู่ในช่วงป่าเขานะฮะใช้คำนี้ได้หรือเปล่า เพราะว่าไม่ค่อยมีบ้านคนนะฮะจ่หลวงตาท่านก็จะเดินนะครับไวนิดนึงปกติท่านก็เดินไวยอยู่แล้วนะฮะ สต่แมสด,ด,ด้วยครับใส่แมสด้วยใส่แมสด้วยครับสวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะทางเฟซบุ๊กไลน์ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะขับรถผ่านนะก็ มีการบิดแต่แล้วก็ยกมือไหว้กัน ทุกท่าน,นะฮะแล้วนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับแหมนี่มาเดินไลฟ์สดกันนะสองสาวนี่ประชันความสวยกันเลยนะฮะอ่ะรถวันนี้ก็มีอยู่ทั้งหมดนะฮะหคันนะครับข้างหน้าอีกสองคันเป็น7คันแล้วก็มีรถเข็นสองคันนะฮะวันนี้มามาช่วยกันขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง f c e e o o o ไลฟ์ของเพจทั่วไทยนิวนะครับนี่คือภาพบรรยากาศสดๆของเช้าวันนี้ ขณะนี้เนี่ยอยู่บนถนนหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่สามนะครับเดี๋ยวคงจะต้องหยุดไล์สดเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตไปจัดของบนรถก่อนเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเ,เจ้าหน้าที่ที่เป็นลูกศิ์เนี่ยขาดไปนหนึ่งคนนะฮะพี่ฝนให้ขับรถให้แล้วก็แม่นี่ฮะมีพี่แหม่มอยู่ข้างหลังนะครับเดี๋ยวต้องไปช่วยก่อนนะฮะขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมนะฮะขอบคุณทุกคนที่ ร่วมกันกดไลค์กดแชร์นะฮะนี่ก็เป็นรถของกู้ชีพกู้ภัยจังหวัดเลยก็มาช่วยนะครับนําน้ําดื่นมาเดี๋ยวเตรียมไปแจกจ่ายนะฮะรถจากหน่วยกู้ภัยบุรพาแล้วก็มีรถของหน่วยกู้ภัยที่สุโรกนะฮะ,ะต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเป็นกิจอาสาช่วยร่วมด้วยช่วยกันนี่โอ้โหรถสไลด์ก็มาเหมือนเดิมเมื่อวานนี้ก็มาคันนี้นะฮะ,ะสวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันกดไ like, ลค์กดแชร์ครับสวัสดีทุกท่านครับ